โปเกมอนกวางที่มีร่างวิวัฒนาการแค่สองขั้น แต่มันมีร่างที่เป็นฤดูต่างๆ ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิไปจนถึงฤดูหนาว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ผมมีโปเกมอนสองตัว นั่นก็คือเจ้าชิคิจิกะกับเมบุคิจิกะครับ ซึ่งไอโปเกมอนสองตัวนี้เป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันนะครับ โดยที่ว่าพวกมันมีฟอร์มที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลได้ด้วยครับเออซึ่งที่จริงแล้วโปเกมอนหนึ่งตัวการที่มันจะเปลี่ยนฟอร์มไปเป็นนู้นไปเป็นนี้เนี่ยบางทีปัจจัยก็อาจจะเกิดขึ้นจากการต่อสู้สภาพอากาศอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่เจ้าพวกสายพันธุ์กวางในนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปโดยที่ว่าเป็นตัวหนึ่งอาจจะมีการปรับตัวให้เข้ากับฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงอะไรพวกนี้นะครับซึ่งพอมีการปรับเปลี่ยนร่างไปตามฤดูกาลเสร็จแล้วมันก็อาจจะมีนิสัยหรือมีกลไกการใช้ชีวิตที่ก็ปรับตัวให้เข้ากับฤดูนั้นเป็นหลักซะด้วยครับซึ่ง Pokedex ในวันนี้นะครับผมก็ลองคิดดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีว่าจะพูดถึงชิคิจิกะสี่ร่างสี่ฤดูไปก่อนแล้วก็ไปเมบุคิจิกะอีกสี่ร่างสี่ฤดูดีไหมหรือแบบว่าจะเอาทีละฤดูดีอะไรเงี้ยนะครับได้ข้อสรุปมาว่าอ่าขอทำเป็นแบบที่ว่าพูดคุยเกี่ยวกับชิคิจิกะแล้วก็เมบุคิจิกะไปก่อนนะครับผมภาพรวมเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจาะโปรไฟล์ของแต่ละฤดูให้ฟังว่าสองร่างของพวกมันเนี้ยมีโปรไฟล์ตามฤดูกาลที่แตกต่างกันอะไรยังไงบ้างครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของเจ้าชิคิจิกะกับเมบูคิจิกะที่เป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันโดยองค์รวมก่อนเนาะมาดูตัวแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าชิคิจิกะโปเกมอนฤดูกาลธาตุพืชกับธาตุ normal ซึ่งรูปร่างของมันก็จะมีลักษณะเป็นลูกกวางคือถ้าลองให้ดูแบบภายนอกอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าองค์ประกอบของมันก็คือเป็นสัตว์สี่ขาเนาะแล้วก็จะมีเป็นส่วนบนหัวของมันที่มีดอกไม้ประดับประดาอยู่บนหัวของมันนั่นเองครับซึ่งหัวของมันนะครับตรงส่วนดอกไม้เนี่ยภายในถ้าเราเจาะลึกไปอีกนิดนึงเราจะเห็นเป็นส่วนเขาของมันด้วยซึ่งเขานี้ก็สามารถที่จะเอาไว้ใช้โจมตีได้นะครับนอกจากนั้นแล้วมันจะมีส่วนบนของร่างกายที่เป็นส่วนขนหลักของมันก็ว่าได้นะครับซึ่งขนอันนี้ของมันเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นสีชมพูใช่ไหมฤดูร้อนก็จะเป็นสีเขียวถ้าเป็นฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นสีส้มและฤดูหนาวก็จะเป็นสีน้ำตาลครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงหลักๆของมันเนี่ยมาตามฤดูกาลนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีสี่ฤดูตามนี้เลยนะครับไม่เหมือนบ้านเราเนาะบ้านเราเป็นหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวใช่ไหมอ่ะแต่ว่าอ้างอิงของสี่ฤดูแบบญี่ปุ่นก็จะได้เป็นเจ้าชิคิจิกะทั้งสี่ร่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับแต่ทีนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเนื่องจากโลกโปเกมอนมันกว้างใหญ่นะครับเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าแค่ฤดูของไทยกับฤดูของญี่ปุ่นก็ไม่เหมือนกันแล้วในโลกโปเกมอนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันคือตัวของชิคิจิกะหรือเมบูคิจิกะเนี่ยมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปตามฤดูกาลของโลกแต่ที่จริงแล้วนะครับเมื่อสืบลึกไป ดี เอ็น เอ ของพวกมันหรือขนของพวกมันร่างกายนิสัยของมันมีการปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะของอากาศมากกว่าฤดูกาลซะด้วยซ้ำครับอ่าเข้าใจความหมายไหมยกตัวอย่างให้นะครับว่าเดือนธันวาของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นช่วงเริ่มเข้าฤดูหนาวจริงจังแล้วถามว่าชิคิจิกะหรือเมบูคิจิกะมันจะกลายเป็นร่างฤดูหนาวขนาดนั้นไหม บางพื้นที่ใช่ บางพื้นที่ไม่ใช่ครับผมเพราะเท่าที่มีการค้นคว้าวิจัยนะครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงขนหรือเปลี่ยนฟอร์มมันให้กลายเป็นแบบนั้นเนี่ยจะเกิดจากปัจจัยสองอย่างหลักๆนั่นก็คืออุณหภูมิภายนอกตอนนั้นและความชื้นของอากาศณเวลานั้นครับและนอกจากจะเป็นอุณหภูมิของอากาศความชื้นของอากาศแล้วยังเกี่ยวข้องกับขนของพวกชิคิจิกะว่ามันสามารถรับอุณหภูมิได้เท่าไหร่แล้วอุณหภูมิเป็นประมาณนี้ความชื้นเป็นเท่านั้นผสานกันแล้วมันจะกลายเป็นฟอร์มฤดูหนาวอะไรเงี้ยนะครับมีปัจจัยมากมายที่สามารถทำให้พวกมันเปลี่ยนฟอร์มได้ไม่ใช่ว่าแบบโอ้หนึ่งธันวาเป้งมาเป็นร่างฤดูหนาวก็ไม่ใช่นะครับผมหรือแบบหนึ่งมีนาเป้งขึ้นฤดูใบไม้ผลิแล้วตัวของชิคิจิกะจะกลายเป็นร่างฤดูใบไม้ผลิแล้วนะนะครับผมปัจจัยตรงนี้ตัดทิ้งไปได้ครับผมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เข้าใจว่าเปลี่ยนแปลงตามสภาวะของอากาศโดยมีปัจจัยเป็นอุณหภูมิกับความชื้นมากกว่าจะเป็นตามเวลาฤดูกาลที่อยู่ในโลกโปเกมอนนะครับและข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเสริมไว้เลยนะครับคือพวกชิคิจิกะเมบูคิจิกะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะเปลี่ยนฟอร์มนะเราย้ายมันจากพื้นที่หนาวไปยังพื้นที่อบอุ่นมันจะเปลี่ยนฟอร์มทันทีไหมก็ไม่นะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวหรือบางตัวเนี่ยมันยึดกับฟอร์มนั้นนานๆอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยตั้งแต่แบบว่าถ้าเราเอามันไปอยู่ในพื้นที่หนาวๆอย่างเงี้ยนะครับจากฟอร์มสีเขียวจะกลายเป็นฟอร์มสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาตามแต่ละตัวที่มีสภาพการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันครับซึ่งคอนเซปต์การปรับเปลี่ยนสภาพอากาศแล้วไอ้พวกกวางเหล่านี้มันจะมีการเปลี่ยนฟอร์มไปอันนี้ผมชอบมากครับผมล่าสุดเลยถ้าเกิดว่าใครเล่น Gen เก้านะครับแล้วก็เล่นของภาค ดี แอล ซี เนาะที่เป็น Indigo Disk นะครับในภาค Indigo Disk นะครับผมมันจะมีสถานที่หนึ่งที่มีชื่อว่า Terrarium Dome ครับซึ่ง Terrarium Dome นะครับมันจะเป็นสถานที่ที่ว่ามีการแบ่งเป็นสี่พื้นที่นะครับซึ่งสี่พื้นที่นั้นเนี่ยจะเป็นการแบ่งเหมือนกับว่าสภาพอากาศเป็นตามฤดูนั้นๆเลยครับผมเราก็จะได้เจอกับชิคิจิกะกับเมบูคิจิกะที่เป็นตามแต่ละฟอร์มครับผมทั้งๆที่เราอยู่ในเวลาเดียวกันแค่เราย้ายเปลี่ยนไปยังสภาพอากาศของโดมนั้นๆเนี่ยเราก็จะได้เจอกับเจ้าพวกกวางที่มีความแตกต่างกันทางรูปร่างของตามแต่ละฤดูกาลนี้แล้วครับผมแต่ซึ่งฟอร์มของมันหรือร่างของมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับค่า status ก็ยังเท่ากันทั้งหมดนะซึ่งค่า status ของชิคิจิกะเนาะถ้าเราดูนะครับมันเป็นโปเกมอนที่ดูแล้วจะสายกายภาพนะครับพลังโจมตีอยู่ที่หกสิบแล้วก็มี เอช พี หกสิบพลังป้องกันสองด้านห้าสิบนี่ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ค่า speed อยู่ที่เจ็ดสิบห้าครับมาสาย Attack กายภาพบวกกับ speed เนาะถ้าเกิดว่าเล่นอย่างเงี้ยวิธีการเล่นของมันก็ดูแล้วจะไม่ค่อยซับซ้อนเลยครับทีนี้ดูประกอบกับ ability ก็ได้นะครับ ability ของมันเนี่ยมีสามอย่างนะครับผมอันนี้ก็เป็นของทั้งชิคิจิกะทุกฟอร์มทุกร่างบวกกับเมบูคิจิกะทุกฟอร์มทุกร่างเหมือนกันนะครับ ability ที่หนึ่งคือ Chlorophyll ครับ Chlorophyll เนี่ยเป็น ability ที่ว่าถ้าเราอยู่กลางสภาพอากาศแดดออกเนี่ยค่า speed ของเราก็จะเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับส่วน ability ที่สองก็จะเป็น Sap Sipper Sap Sipper เป็น ability ที่ถ้าหากว่าโปเกมอนที่มี ability นี้โดนโจมตีด้วยการโจมตีธาตุพืชมันจะไม่ได้รับความเสียหายนอกจากนั้นแล้วค่า attack ของมันยังจะเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับด้วยและ hidden ability ของโปเกมอนสายพันธุ์นี้นะครับนั่นก็คือ Serene Grace ครับ Serene Grace เนี่ยเป็น ability ที่ว่าถ้าหากว่าเราโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งโอกาสเกิด additional effect ของท่านั้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยครับอย่างเช่นเราใช้ท่าที่มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายหนึ่งติดชะงัก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะโอกาสติดชะงักก็จะกลายเป็น หก สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวครับและทีนี้เรามาลองดูร่างสองของมันบ้างร่างสองของมันก็คือเมบูคิจิกะครับเมบูคิจิกะนะครับจะเป็นโปเกมอนฤดูกาลธาตุ normal กับธาตุพืชเหมือนกันนะโดยที่ว่าร่างกายของมันจะมีการเติบโตเป็นกวางที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับและการที่มันเป็นโปเกมอนกวางที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนะซึ่งส่วนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนะครับหลักๆก็จะสะท้อนออกมาจากบริเวณช่วงหัวกับช่วงขาของมันนั่นแหละครับคือบางฟอร์มขาของมันก็จะเป็นขาเรียบๆเลยนะครับยังไม่ได้มีขนงอกเนื่องจากว่าอุณหภูมิกับความชื้นอาจจะยังทำให้ร่างกายของมันนั้นมีการเก็บกักขนส่วนเกินเอาไว้ก่อนส่วนต่อมาของร่างกายที่ค่อนข้างมีความโดดเด่นเวลามีการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลก็จะเป็นส่วนต้นคอของมันเนาะที่จะมีขนหรือไม่มีขนอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่แอบมีความคล้ายกับส่วนขาของมันเหมือนกันครับและส่วนที่จะเด่นที่สุดในการเปลี่ยนฟอร์มของมันก็คือส่วนเขาครับส่วนเขาของเมบูคิจิกะนะครับผมก็ไม่เหมือนตอนเป็นชิคิจิกะเนาะที่แบบว่าซุกซ่อนอยู่ใต้ดอกไม้ใช่ไหมเออแต่ว่าคราวนี้คือแบบเป็นเขางอกขึ้นมาโดยส่วนเขาของมันนะครับเขาอธิบายตามโปเกเด็กซ์นะว่าเป็นเขาที่มีความแข็งแรงสูงมากนอกจากนั้นแล้วเขาเนี่ยยังเปรียบเสมือนเป็นกิ่งไม้ที่จะสามารถงอกพวกแบบใบไม้ที่มีสีสันสอดคล้องตามฤดูกาลของเมบูคิจิกะที่อยู่ตามแต่ละสภาพของฤดูกาลนั้นๆด้วยครับโดยที่ว่าพอเป็นเมบูคิจิกะแล้วเนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่ดูแบบมีทั้งความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงามอยู่ในตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผู้คนเนี่ยจะให้ความรู้สึกไปในทางที่ว่าชื่นชอบหลงรักหลงไหลมากกว่าโดยสิ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงเลยว่าคนคนนึงจะชอบเมบูคิจิกะโดยต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่มันดูเป็นสัจธรรมสัจธรรมซะเหลือเกินนะครับว่าผู้คนจะชอบเมบูคิจิกะเนาะนั่นก็คือเรื่องของนิสัยรูปร่างภายนอกของเมบูคิจิกะนี่แหละครับคือส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีคนที่แบบชอบที่เป็นทั้งสี่ฤดูนะจะมีความรู้สึกว่าชื่นชอบหลงไหลเมบูคิจิกะที่เป็นฟอร์มนี้ต้องเป็นแบบว่าร่างฤดูร้อนเท่านั้นต้องเป็นร่างฤดูหนาวเท่านั้นนะครับเออก็คือจะมีผู้คนที่มองภายนอกแล้วก็ชอบแต่ละร่างไม่เหมือนกันนะครับและคราวนี้พูดถึง status ของมันก่อนที่จะไปเจาะร่างรายฤดูนะครับว่าแต่ละฤดูมันจะมีอะไรเป็นจุดเด่นที่เจาะลึกลงไปได้บ้างเนาะ status ของเมบูคิจิกะนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมเป็นโปเกมอนที่เด่นในเรื่องของพลังโจมตีที่สูงแล้วก็มี speed ที่สูงนะ speed เก้าสิบห้า อย่างเงี้ยถือว่าไม่ได้ช้าแต่ว่าก็ยังไม่เร็วเท่ามาตรฐานที่ผมคิดว่าเฮ้ยถ้ามีสักร้อย up อย่างเงี้ยน่าจะดีนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามันมี ability chlorophyll นะครับที่ว่าสามารถเพิ่ม speed ได้เวลาอยู่กลางแดดใช่ไหมถ้าเกิดว่าไป combo กับพวกโปเกมอนเรียกแดดก็น่าจะโอเคนะครับซึ่งจากที่เล่ามาเมื่อกี้นะครับผมก็แอบคิดนะว่าผู้คนในชีวิตจริงที่จะเอาเมบูคิจิกะไปใช้อย่างเงี้ยผมว่าก็ดูจากค่า status ของมันก็ไม่ใช่โปเกมอนที่ status ขี้เหร่ขนาดนั้นแต่ผมเชื่อว่าก็คงมีคนเลือกแหละนะครับว่าฉันชอบฟอร์มฤดูหนาวมากกว่าก็ใช้เฉพาะร่างที่เป็นฤดูหนาวนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออแล้วท่านผู้ชมนะครับผมชอบฤดูไหนอย่างงี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกหมูเก่งกันบ้างนะฮะหมดกันไปนะครับผมกับโปรไฟล์ภาพรวมของเจ้าชิคิจิกะกับเมบูคิจิกะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันทีละฤดูนะครับว่าชิคิจิกะกับเมบูคิจิกะที่เป็นฤดูนี้ปุ๊บมันจะมีความโดดเด่นอะไรยังไงบ้างก่อนอื่นนะครับผมถ้าเป็นฟอร์มฤดูใบไม้ผลิของเจ้าชิคิจิกะนะก็จะเป็นตัวที่มีขนสีชมพูซึ่งตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนที่มีความหิวพืชเป็นอย่างมากครับไอ้คำว่าหิวพืชนี่คือแบบชอบกินต้นไม้ใบหญ้านะครับผมซึ่งกินในป่าพวกนี้มันก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ว่าตัวของมันนะครับชอบไปกินพวกต้นไม้ใบหญ้าหรือพืชพันธุ์ที่มนุษย์ปลูกเพราะฉะนั้นแล้วผู้คนที่อาจจะไม่ได้ทำพืชทำสวนมองไอ้เนี่ยก็เออก็น่ารักดีแหละแต่ว่า ถ้าเป็นคนทำไร่ทำสวนนี่คือเกลียดมากนะครับว่าไอ้ชิคิจิกะเนี่ยนะมันจะเข้ามาในสวนของเรา มันจะมากินของเราอีกแล้ว ก็อาจจะต้องมีวิธีการรับมือมีวิธีการขับไล่อะไรพวกนี้ไป ซึ่งจุดเด่นของร่างกายเจ้าร่างฤดูใบไม้ผลินี้นะครับคือมันจะเป็นโปเกมอนที่มีกลิ่นหอมอ่อนนุ่ม เวลาดมแล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลายครับแล้วถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นเมบูคิจิกะที่เป็นร่างฤดูใบไม้ผลิภายนอกของมันเนี่ยถ้าเทียบกับร่างอื่นที่เป็นฤดูกาลอื่นนะครับตัวของมันจะค่อนข้างมีความโล้นนิดนึงนะครับก็คือส่วนเขาของมันเนี่ยจะมีเป็นดอกไม้ที่งอกออกมา ซึ่งอันนี้เหมือนกับว่าเป็นช่วงฮานามิแล้วนะครับผมกำลังจะเข้าสู่ฤดูที่มีใบไม้งอกงามครับเจ้าเมบูคิจิกะร่างนี้เนี่ยใช้คำว่าเป็นที่นิยมผู้คนชื่นชอบมากที่สุดในบรรดาสี่ร่างนี้แหละพอดูแล้วมันก็ค่อนข้างมินิมอลนะครับผมดูแบบว่าสวยงามส่วนดอกไม้บนเขาของมันกำลังจะเติบโตอย่างเงี้ยนะครับและเมบูคิจิกะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าส่วนดอกไม้อะครับยิ่งมีสีชมพูอ่อนเนี่ยผู้คนยิ่งชอบนะมันดูแบบว่าสวยแบบ soft ๆเหมาะกับความเป็นฤดูใบไม้ผลิดีครับและตัวของมันนะครับมีข้อมูลอันนึงที่ใช้คำว่าน่าสงสารได้ไหมนะครับนั่นคือส่วนดอกไม้ที่มีการค่อยๆเจริญเติบโตอยู่บนเขาของเมบูคิจิกะเนี่ยมันจะแย่งสารอาหารจากตัวเมบูคิจิกะครับในขณะที่มันเป็นร่างฤดูกาลที่มีผู้คนชอบมากที่สุดมันกลับเป็นร่างที่เติบโตช้าที่สุดเพราะว่าต้องแบ่งสารอาหารไปยังดอกไม้บนเขาของมันซะด้วยครับต่อมาก็จะเป็นฟอร์มฤดูร้อนชิคิจิกะที่เป็นร่างฤดูร้อนนะครับขนของมันก็จะมีสีเขียวๆนะครับก็สะท้อนถึงความเป็นฤดูร้อนที่ทำให้สีของมันเนี่ยมีความเขียวออกมาแล้วทีนี้ร่างกายของมันเนี่ยนอกจากจะมีสีเขียวแล้วยังมีกลิ่นเหม็นเขียวออกมาจากร่างกายของมันด้วยครับกลายเป็นว่าร่างนี้คือมองไกลๆคือชอบนะแต่ถ้าให้ไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยคงไม่ไหวกลิ่นมันแรงเกินไปยกเว้นเสียแบบว่าคนบางคนที่จะชอบกลิ่นหญ้าที่มีความเหม็นเขียวจัดเลยอย่างเงี้ยก็จะเข้าใกล้ชิคิจิกะได้ไม่เป็นไรครับโดยร่างนี้นะครับผมจะเป็นร่างที่ชอบกินพวกใบไม้ใบหญ้าเหมือนกับร่างฤดูใบไม้ผลิไม่มีผิดเลยครับซึ่งจากการวิจัยของเจ้าร่างฤดูร้อนนะครับผมจะมีโปเกมอนตัวหนึ่งที่มันกลัวมากคาดว่าผู้คนที่เป็นชาวสวนชาวไร่เนี่ยจะเอามันมาเพื่อเฝ้าไร่นาไม่ให้ชิคิจิกะเข้ามานะครับโปเกมอนตัวนั้นก็คือลูกาลูกันนั่นเองครับลูกาลูกันก็แบบออกแนวโปเกมอนหมาป่าใช่ไหมเออถ้าเกิดว่ามีลูกาลูกันเฝ้าไร่นาอยู่อย่างเงี้ยนะครับเจ้าชิคิจิกะร่างฤดูร้อนเนี่ยก็จะไม่ค่อยกล้าเข้ามาเหยียบสักเท่าไหร่ซึ่งถ้าเป็นอย่างร่างเนี้ยเขาระบุเลยว่าตัวที่มันกลัวจริงๆจะเป็นลูกาลูกันแต่ชิคิจิกะร่างฤดูใบไม้ผลิเมื่อกี้เขาพูดกว้างๆครับผมว่าต้องหาวิธีการรับมือไม่ให้มันเข้ามากินพืชสวนของเราอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเมบูคิจิกะที่เป็นร่างฤดูร้อนนะครับมันก็จะเติบโตขึ้นมาแบบนี้โดยที่ว่าขาของมันก็จะเป็นขาโล้นๆแล้วนะจะไม่ได้มีขนสีครีมๆงอกออกมาตรงบริเวณข้อเท้าเหมือนกับร่างฤดูใบไม้ผลิเมื่อกี้นะครับแต่จุดเด่นของมันก็คือมันจะมีใบไม้ที่อยู่ตรงบริเวณเขาของมันด้วยซึ่งใบไม้นี้นะครับผมก็มีสีเขียวตั้งแต่อ่อนไปจนถึงเข้มเลยซึ่งผู้คนเนี่ยจะชอบความเป็นสีเขียวเข้มของมันมากกว่านะซึ่งผู้คนจะประเมินเลยว่าเมบูคิจิกะเนี่ยที่มีพวกใบไม้หนาๆใบใหญ่ๆอยู่บนหัวของมันยิ่งเยอะจะเท่ากับว่าเป็นเมบูคิจิกะที่มีสุขภาพแข็งแรงครับเมบูคิจิกะร่างฤดูร้อนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเวลาที่ใบไม้หล่นลงมาจากบริเวณเขาของมันอย่างเงี้ยบางทีผู้คนก็จะมีการเอาใบไม้ของมันไปทำเป็นพวกชาดื่มได้ด้วยนะครับซึ่งชาก็ถือว่ามีคุณสมบัติดีดูแลสุขภาพได้ แต่ทีนี้เขา remark ไว้ให้ว่าถ้าเป็นเมบูคิจิกะที่มีการเติบโตในภูมิภาคพาวเดียเนี่ยจะมีกลิ่นที่แรงที่สุดเลยครับต่อมาเป็นร่างฤดูใบไม้ร่วงนะครับถ้าเป็นชิคิจิกะร่างฤดูใบไม้ร่วงขนของมันก็จะมีสีส้มนะครับโดยที่ว่าตัวนี้นะครับผมกลิ่นของร่างกายก็จะกลับมาดีแล้วนะครับก็คือกลิ่นร่างกายเนี่ยจะออกเป็นกลิ่นหอมหวานนวลติดจมูกนะและในบรรดาชิคิจิกะทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมร่างฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยถือว่าเป็นร่างที่มีอารมณ์ค่อนข้างสงบมันสามารถเชื่องกับผู้คนได้ง่ายมากๆแค่ผู้คนเนี่ยให้อาหารมันอย่างสม่ำเสมอแป๊บเดียวมันก็ติดแจแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการจับมันไม่ต้องสู้ก็ได้เอาอาหารมาล่อมันให้มันแบบว่ากินไปสักพักหนึ่งเชื่องปุ๊บก็สามารถจับมันได้โดยง่ายครับและร่างนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นร่างที่มีนิสัยไม่เขินอายเวลาที่อยู่กับมนุษย์เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็เรียกว่าไม่ค่อยเกรงเท่าไหร่เวลาอยู่กับมนุษย์นะบวกกับกลิ่นตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของมันก็ยิ่งทำให้มนุษย์นั้นชอบครับผมกลิ่นหอมหวานแบบนี้และหน้าตาน่ารักแบบนี้ก็อยู่กับมนุษย์ได้ค่อนข้างโอเคและทีนี้ถ้าเกิดว่ากลายเป็นเมบูคิจิกะร่างฤดูใบไม้ร่วงปุ๊บส่วนขนสีครีมที่ข้อเท้ากลับมาอีกแล้วครับผมเออก็ไปมีความคล้ายกับร่างฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมครับแล้วส่วนเขาของมันนะครับผมคราวนี้ก็คือจะเป็นใบไม้สีแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ชั้นดีของฤดูใบไม้ร่วงเลยนะครับเจ้าเมบูคิจิกะตัวนี้เนี่ยก็มีคนชอบอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับเขาใช้คำว่าอัตราส่วนของผู้คนที่ชอบเนี่ยก็ใกล้เคียงกับฤดูร้อนอยู่นะเออซึ่งคนก็จะชอบมันด้วยตรงเขาของมันที่มีเป็นพวกใบไม้สีแดงๆงอกออกมานี่แหละครับซึ่งใบไม้สีแดงบนหัวของมันเนี่ยยิ่งมีสีเข้มมากเท่าไหร่นะครับผู้คนก็จะยิ่งชอบเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้กลิ่นอายของฤดูใบไม้ร่วงดีแต่อธิบายอีกมุมหนึ่งได้เลยว่าถ้าสีมันยังจางๆอยู่เนี่ยเมบูคิจิกะตัวนั้นก็อาจจะยังไม่ค่อยให้กลิ่นอายของความเป็นฤดูใบไม้ร่วงสักเท่าไหร่ครับและตัวของมันนะครับผมในบรรดาเมบูคิจิกะทั้งสี่ร่างนะตัวของร่างฤดูใบไม้ร่วงนี้ถือว่ามีความก้าวร้าวและดุร้ายมากที่สุดเลยครับจากที่มีการเฝ้าสังเกตพฤติกรรมแล้วก็ทดลองซิว่ามนุษย์เข้าไปใกล้แล้วเป็นยังไงความดุร้ายของมันความก้าวร้าวของมันเนี่ยจะมีการแสดงใส่มนุษย์ในแง่ของการที่ว่ารำคาญมากกว่านะครับแต่ไม่ค่อยทำร้ายร่างกายนะแต่ด้วยความที่มันมีนิสัยแบบนี้นะครับมันก็มักจะมีการตีกันเองครับผมอ่าก็คือเราจะได้เห็นว่าเมบูคิจิกะที่เป็นร่างฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันมีการทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วจากที่มีการสืบค้นลึกลงไปอีกเนี่ยเมบูคิจิกะร่างฤดูใบไม้ร่วงที่จะมีการทะเลาะกันตีกันมากที่สุดก็คือจะเป็นพวกตัวผู้ครับผมเออก็คืออารมณ์ไม่ดีเหมือนกันทั้งคู่อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะตีกันบ่อยหน่อยนะครับถ้าเป็นตัวเมียก็อาจจะตีกันน้อยหน่อยและไอตัวผู้ที่มันตีกันที่ว่าเนี่ยมันก็อาจจะตีกันด้วยอารมณ์ร้อนเฉยๆนะครับไม่ได้ตีกันแย่งหญิงแต่อย่างใดนะแล้วต่อมาก็จะเป็นร่างฤดูหนาวกันบ้างแล้วนะครับเริ่มที่ชิคิจิกะเนาะซึ่งไอตัวฤดูหนาวนี้นะครับผมเราจะสังเกตว่าส่วนขนของมันก็จะมีความเป็นแบบสีน้ำตาลนะจุดเด่นของไอตัวนี้เลยนะครับเมื่อกี้พูดเรื่องกลิ่นเหม็นเขียวกลิ่นหอมหวานบลาบลามาเยอะแล้วนะครับชิคิจิกะร่างฤดูหนาวนะครับมันเป็นตัวที่ไม่มีกลิ่นออกมาเลยครับผมเออถ้าเกิดว่าอยู่ในฟอร์มนี้เนี่ยเราจะไม่ได้กลิ่นที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของชิคิจิกะแต่อย่างใดซึ่งด้วยธรรมชาติของมันที่ว่าไม่มีกลิ่นตัวอันเป็นเอกลักษณ์ให้ผู้คนรู้ว่าชิคิจิกะอยู่ตรงนี้นะจ้าตัวเธอมันก็เลยจะมีนิสัยอย่างหนึ่งครับผมที่ชอบเอาหัวไปพุ่งชนสิ่งรอบข้างซึ่งก็จะมีชิคิจิกะบางตัวที่พุ่งเอาหัวชนไม่เลี้ยงเลยนะครับหมายความว่าเห็นใครน่าสนใจ มันก็พุ่งเข้าชนเลย แต่ทีนี้ชิคิจิกะบางภูมิภาคบางสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะเด่นที่อาจจะถอยมาอีก step หนึ่งก็คือว่าถ้าไม่สนิทสนมมันก็ไม่เอาเขาพุ่งเข้าชนซะเท่าไหร่เขาของชิคิจิกะตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีความแข็งแรงเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเอาไปพุ่งชนคนชนโปเกมอนอย่างเงี้ยก็ทำให้ผู้คนหรือโปเกมอนบาดเจ็บได้เหมือนกันครับแล้วพอเป็นเมบูคิจิกะร่างฤดูหนาวนะครับก็จะมีขนสีขาวๆปกคลุมตรงบริเวณลำคอนะครับแล้วก็ส่วนข้อเท้าของมันก็จะมีขนสีขาวปกคลุมเอาไว้ด้วยและเขาของมันก็จะเป็นสีขาวโพลนเลยครับซึ่งตัวนี้นะครับผมใช้คำว่ามีผู้คนชื่นชอบน้อยที่สุดในบรรดาเมบูคิจิกะทั้งสี่ร่างแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบมันเนี่ยเขาว่ากันว่าคนคนนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้คลั่งรักเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับเออซึ่งพอเป็นเมบูคิจิกะร่างฤดูหนาวนะครับเขาบอกว่านิสัยเนี่ยค่อนข้างสงบเสงี่ยมนะคือไม่ดุร้ายไม่ก้าวร้าวเหมือนเมบูคิจิกะร่างฤดูใบไม้ร่วงแล้วครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้ากวางสี่ฤดูแห่งโปเกมอน Gen ห้านะครับผมอ่าซึ่งแต่ละฟอร์มแต่ละนิสัยแต่ละร่างแต่ละตัวมันก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งผมชอบความหลากหลายของมันมากเลยนะเหมือนประมาณได้มาเล่าโปรไฟล์ของโปเกมอนตั้งแปดตัวนะครับผมเออแต่สุดท้ายแล้วมันมีแค่สองชื่อนะครับถ้าให้ท่านผู้ชมเลือกตรงนี้นะครับให้เลือกกันอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมชอบเมบูคิจิกะที่เป็นร่างของฤดูไหนมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันสิครับถ้าเป็นส่วนตัวผมนะผมชอบร่างฤดูร้อนนะเออรู้สึกว่าเขาของมันก็มีความเขียวชอุ่มอยู่ซะด้วยเออก็ดูแบบว่ามีเสน่ห์ในฐานะโปเกมอนที่เป็นธาตุ normal กับธาตุพืชครับแล้วท่านผู้ชมชอบฤดูไหนร่างไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ